โตชื่ออะไรชื่อเล่น ชื่อแก้ม น้องแก้มอายุ18ทำงานไหมคะ ก็ทำผมซาลอน
รายได้เหรอ
รายได้น้ำมุกขายของเก่า
อืม อืม
เดือนนึงไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ
1,500 1,400อะไรแบบนี้
อืมอืม
เดือนขายครั้ง
อืม
แล้วส่วนตัวเองก็ต้องไปทำงานในหมู่บ้าน
อืม
ไปเป็นแม่บ้านเขาให้อาทิตย์ละ1,000
อืม
ไม่มีเงินเดือน
อืม
คือไปแค่อาทิตย์หนึ่งซักผ้าหนหนึ่งแต่ต้องไปทุกวันไปดูแมว
ตอนนี้มีเด็กเพิ่มมาอีก2-3คนทำยังไงคะเนี่ย
ก็ต้องเลี้ยงเขาแต่ว่าทางนู้นที่เขามาเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเด็กมันอยากเรียน แต่ว่าเขายังหาโรงเรียนให้ไม่ได้หรอกเพราะช่วงนี้โควิด
อืม อืม
แต่ถ้ามีเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอก
อืม
เพราะว่าเด็กก็หาถามเรื่องทะเบียนบอกเด็กไม่ได้อยู่ที่นี่ทะเบียนไม่มี
อืม อืม
อยู่ก็อยู่ที่นู่นที่โรงเรียนเก่า
เนี่ยนะ
เรียนแค่ป .2 นี่เขาอายุ13แล้วนะ
เรียนอยู่ อ๋อ
เขาไม่ได้เรียนอีกเลยตั้งแต่แม่เขาย้ายบ้านมาอยู่นี่
อ๋อ
ไอ้นั่นยิ่งไม่ได้เรียนไอ้นี่กี่ขวบ9ขวบ10ขวบ10
อีกคนหนึ่งอายุเท่าไหร่ อ๋อ13กับ10อืม
ไอ้นั่นยิ่งไม่รู้เรื่องเลย
อืม
กอไก่งอฮู้นี่ยังเขียนไม่ครบ
หลังจากทราบข่าวลุงก่อเหตุคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
เราก็เป็นห่วงนะเราก็พูดเรื่องจริงที่แรกก็บอกเขาบอกให้มอบตัวเขาบอกเขาไม่อยากมอบเขาไม่อยากอิสระไง เขาบอกเขาจะไปเราก็บอกถ้าอยากไปก็ไปเราก็ช่วยไม่ได้นะเพราะเขารู้ว่าเราช่วยเขาไม่ได้อยู่แล้วเราไม่มีเงิน
อืม
เราจะเอาเงินที่ไหน แค่เอาลูกมาทิ้งนี่ก็ปวดหัวแล้ว